ตามยาวของเท้าอ่ะ
ครับ
ตรงนี้มันแตกแล้วมันตรงนี้มันแยกออกมา คือกระดูกมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็มันมีแตกแยกออกมา
ครับ ที่ตรงส้นเท้าครับใช่
ที่ส้นเท้า
อืม
ซึ่ง ตามหลักการรักษาแบบนี้เนี่ย
ครับ
เนื่องจากว่าตรงนี้ที่แตกเนี่ยมันจะมีแรงดึงของเอ็นร้อยหวาย
ฮะ
มันจะทำให้ข้อตรงนี้มันจะเพี้ยน นะฮะปกติมันจะต้องตรงนี้มันจะต้องลงมานะฮะ ทำให้ข้อตรงนี้เดี๋ยวมันจะทำให้ข้อตรงนี้มันจะเพี้ยนเพราะฉะนั้นจะต้อง เอาลวดเอาเหล็ก
ฮะ
เป็นเหล็ก
ครับ ใส่เข้าไป
ยึดใส่เข้าไปแล้วก็งัดลงมา
อืม
ติดไว้แล้วก็ใส่เฝือกคือไม่ได้เป็นการผ่าแต่ว่าก็จะต้องทำในห้องผ่าตัด
ครับ ครับ
แต่ว่าไม่ได้มีแผลผ่าตัด
ครับ
เราจะต้องใส่ให้เขาไม่เจ็บอะแล้วก็ใส่ลวดแล้วก็ใส่เฝือก
ครับ อือฮึครับ
นี่เป็นการรักษาที่เหมาะสมที่สุด แต่ถ้าจะไม่ผ่าก็ทิ้งไว้ก็ไม่เป็นไรก็ต้องยอมรับว่ามันจะติดในลักษณะนี้
อือฮึ อืม
ถ้าตรงนี้มันอ้าแยกเราจะต้อง เอาไป ดัดตบให้มันเข้าที่
อืม
ให้มันใกล้เข้ามาใกล้เคียงเดิม
ฮะ